รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเมืองไทยดีดีนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สวนแบงค์เบญจมาศแล้วนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสำหรับคนที่ชอบดอกไม้ต้องชื่นชอบรายการของเราวันนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับเราจะพาดูนะครับสวนเบญจมาศนะครับแล้วก็ยังมีดอกไม้ ชนิดอื่นๆนะครับที่โอ้โหเรียกว่าแทรกซึมอยู่เต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะครับเราจะไปคุยกับน้องแบงค์ครับซึ่งเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะครับที่เปิดสวนที่นี่ขึ้นมานะครับจนเป็นที่จับตามองของเหล่านักท่องเที่ยวมากมายครับที่เดินทางมาที่นี่ วันนี้ก็ต้องบอกว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาก็ตามนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องแบงค์กันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราก็มาเจอกับเจ้าของสวนแบงค์เบญจมาศฟลาเวอร์ที่นี่แล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บน้องแบงค์นะครับ
ครับผม
น้องแบงค์เล่าจุดเริ่มต้นของสวนแบงค์เบญจมาศนี้ให้ฟังหน่อย
จุดเริ่มต้นเดิมทีแล้วนะครับ ปกติแล้วผมนะปลูกดอกไม้อยู่แล้ว
ครับ
ปลูกดอกไม้ขายอยู่แล้ว
อืม
แล้วมีแนวคิดว่าจะทำร้านกาแฟเล็กๆที่สวนดอกไม้ตัวเอง
อือฮึ ครับ
แต่พอดีว่าเรามองเห็นช่องทางแล้วก็อีกอย่างทางหน่วยงานทางภาครัฐเขาส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม
ก็เลยได้มาออกเป็นรูปแบบนี้ครับ
อืม แล้วตอนนี้ใช้พื้นที่เท่าไหร่ครับในการปลูกดอกไม้ข้างหลัง
พื้นที่ที่ใช้ทั้งหมดอยู่ประมาณห้าสิบไร่ครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเราจะไม่ได้ปลูกดอกไม้ให้มันบานครั้งเดียวทั้งหมดห้าสิบไร่
อืมอืม
เราจะปลูกสลับกันขึ้น
ตามฤดูกาลอะไรเงี้ยเหรอ
คือ ไม่ใช่ครับ คือดอกไม้เราจะเน้นปลูกในช่วงฤดูหนาวอยู่แล้วแต่ที่ว่าที่ที่พูดว่าให้มันขึ้นเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ครับ อืม ต่อเนื่องกัน
ใช่ครับ คือเราสามารถทำปลูกครั้งเดียวได้ห้าสิบไร่ก็จริงแต่มันก็จะโรยพร้อมกันห้าสิบไร่
ครับ อ๋อ ทำยังไงถึงจะแบบว่าเราจะได้มีดอกไม้ดูตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าคนมาทีหลัง สมมุติว่าพี่มาวันนี้อ่า
ครับ อ่า
คนสมมุติว่าพี่ถ่ายรูปลง Facebook ลงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ไอ จี เงี้ย
ครับ
เออ ฉันว่างเดือนหน้า
อืม
อ่ะฮะ ฉันจะไปอย่างเงี้ย
เราจะได้เห็นอะไร
เออ อย่างนี้แหละ ก็คืออาจมาเห็นอาจจะไม่ได้แปลงเดิม แต่ว่าก็จะเป็นดอกไม้เหมือนกันนี่แหละ
อื
แต่ว่าเราจะ
ม
เป็นอีกชุดชุดถัดไปถัดไปเราจะมีรองรับตลอด
ครับ
อย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าทำปลูกให้มันบานครั้งเดียวหมด
อืม อ่า
คนมาที่หลัง
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูมันก็จะโรยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่ผมทำ
อืม แสดงว่าต้องมีการบริหารจัดการวางแผนที่ดีมาก
ใช่ครับ
น้องแบงค์ต้องเรียกว่าดูแลสวนเนี่ยกับใครบ้างอะครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นประสบการณ์ครับมันก็ไม่ค่อยได้ยุ่งยากเท่าไหร่เพราะว่าเราเรามีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืมอืมอืม ครับ อืมฮึ
แต่ว่าเราก็ใช้อาศัยทีมงานที่มีประสบการณ์หน่อย คนงานเราก็ทำงานมา
อืม ครับ
ที่รู้ใจกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็อีกอย่างบวกครอบครัวด้วย
เออ อ๋อ
ช่วยกัน
ครับ
คนละไม้คนละมือ
อืม มาที่นี่เนี่ยเราก็จะได้รับเรียกว่าความอร่อยนะครับของเครื่องดื่มที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ
อย่างที่เห็นนี้ก็จะมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็คือชาเขียวครับ
ชาเขียว
ตัวนี้ก็เป็นคาปูชิโน่
อ่า สวนแบงค์เบญจมาศนี่นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นลักษณะเป็นโลโก้แบบนี้
ครับ
นะครับ เปิดมานานหรือยังร้านกาแฟที่นี่
สามเดือนครับ
สามเดือน
ครับ
มาที่หลังสวนดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไงครับผลตอบรับของคนที่มาเรียกว่าชิมเครื่องดื่มที่นี่
ใช่ครับ ก็ค่อนข้างดีครับไปในทางที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ
อือหือ
แต่ก็จะมีนิดหน่อยครับ
อืม
ก็ติชม
อ่า
ครับ
ปรับปรุงกันไป
ใช่ครับ
แต่ว่าบรรยากาศดีสำหรับใครที่เดินทางมาที่นี่นะครับ ก็สามารถแวะพักนะครับ ถ้าเกิดว่ายังแดดร้อนอยู่
ใช่
ยังไม่พร้อมจะออกไปดูดอกไม้ข้างนอก
ใช่ครับ นั่นเลยครับ
นั่งพักในนี้ได้
ใช่ครับแอร์เย็นๆ
นะครับ หรือว่าจะตรงนี้ก็ได้
ครับ
บริเวณชายคาเนี่ยนะครับ โอ้อากาศดี แต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวจะให้น้องแบงค์เนี่ยพาชมดอกไม้นะครับด้านหลังที่อยู่ข้างหลังเรานี้นะครับ
ได้เลยครับ
ตอนนี้มีดอกอะไรบ้างน้องแบงค์
ที่ที่มีอยู่ที่สวนตอนนี้น่าก็จะเป็นมาการเรต
ครับ อืม
สีม่วง
ครับ
คัตเตอร์ขาว
อืม
เบญจมาศหลากสี
ครับ
คอสมอส
ครับ
ทานตะวัน
อืม
แล้วก็พวกพันไม้กระถางพวกที่เราเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวติดไม้ติดมือกลับ
อืม อ๋อมีซื้อกลับด้วย
ใช่ครับ
อ่ามีให้ซื้อกลับด้วยอ่ะเอาเป็นว่าในช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมกันสักหน่อย เดินดูสวนดอกไม้ให้อิ่มอกอิ่มใจกันหน่อยนะครับขออนุญาตเอาชาเขียวไปด้วย
ได้เลยครับ โอเคครับยินดีเลยครับ
นะครับ ไปครับ อืมได้มาเดินตรงนี้นะครับ ได้สูดอากาศได้เต็มปอดหน่อย อากาศดี
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานสำหรับบริการลูกค้าใช่ไหมน้องแบงค์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ ตรงนี้เราจะเดินไปไหนได้บ้างครับเนี่ย
ก็ตามแปลงเลยครับนี่
ครับผม
สามารถลงเข้าไปถ่ายรูป
ไปได้สี่ทิศเลย
ถึงใช่ครับลงได้ทุกทิศเลย
อ่า
ลงไปที่แปลงได้เลย
ครับอ่ะเดี๋ยวเราแนะนำเป็นแปลงๆก่อน เอาทางด้านซ้ายมือของเราเขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นมาการเรตครับ
มาการเรตที่บอกสีม่วงๆใช่ไหมอ๋อเนี่ย
ใช่ครับ แต่กอนนี้ก็จะมีสีขาวแจมขึ้นมาเพราะว่าช่วงหน้าฝนพายุเข้า
อ่า ครับ อืม
แล้วมันเกิดการเซาะแบบพวกต้นกล้าต้นอะไรแบบมันมันต้นกล้าต้นอะไรมันตายแล้วก็มันก็ไปกับน้ำ
ครับ อ่า
ก็เลยเราตอนนั้นพันธุ์เราเตรียมไม่ทันเราก็จำเป็นต้องเอาสีขาวมาแจมด้วยเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันมันแหว่งมันบาง
ครับ
ก็เลยเราต้องเสริมให้มัน
เติมเต็มเข้าไป
ใช่ครับสีขาวจะเป็นคัตเตอร์
อ๋อ เป็นคัตเตอร์
ครับช่วงนั้นเราเตรียมต้นกล้ามาการเร็ตไม่ทัน
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราเจอภัยธรรมชาติ
อืม
ก็เลยได้อย่างนี้ครับ
มาการเรตบวกคัตเตอร์
ใช่ครับมันก็เลยไม่ได้เป็นโทนเดียวสักเท่าไหร่แต่ว่าในช่องอื่นๆก็จะเป็นสีของมัน
ครับผม อืม
สมมติว่าสีขาวก็ใช่ครับก็
ด้านหลังนู่นนะ เป็นคัตเตอร์
ครับคัตเตอร์ล้วนๆฝั่งนู้นก็เป็นสีม่วงมาการเร็ตล้วน
ล้วนๆ ครับ อ๋ออ่ะแล้วฟังทางขวาเหรอครับ
ๆอันนี้ก็จะเป็นเบญจมาศครับ
เบญจมาศ
อันนี้เราตั้งใจให้มันเป็นหลากสี
อ่า
เราก็ทำเอาต้นกล้ามาคละตอนปลูก
ครับผม
ให้มันสลับสลับสี
คือมันหลายสีมากเลยอ่ะจริงๆเบญจมาศนี่มันจะมีกี่สีอ่ะมันมันมันได้หลายสีเลยใช่ไหม
ครับ
ขาวเหลือง
ใช่ครับ
มุ
ชมพูม่วง
อ่า
ส้มมีทุกสีแต่ว่า
โอ้โหมีทุกเฉด
ครับแล้วแต่โซนด้วยบาง
ครับ
ภาคเหนือเขาก็จะเรียกในรูปลักษณ์ลักษณะที่คล้ายอะไรเช่นมันคล้ายไข่ดาวเขาก็เรียกดอกไข่ดาวอะไรเงี้ย
<coughs> อ๋อ
คล้ายไข่เจียวก็เรียกไข่เจียวอะไรเงี้ย
ตามจินตนาการที่เห็น
ใช่ครับก็เลยแล้วแต่โซน
อืม ครับ
ภาคอีสานก็อีกเรามองมอง
อืม
มองแล้วว่าในภาษาถิ่นแต่ละถิ่นมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็จะพูดในชื่อพันธุ์บางทีเราก็สื่อสารบางทีจะซื้อขายต้นกล้ากับทางทางเชียงใหม่อย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วก็จะลิงก์กันอยู่ตลอดว่าเออคุณมีพันธุ์อะไรดีฉันมีพันธุ์อะไรดี
อืม
บางทีเราสื่อสารเอ้ยฉันมีไข่เจียว
อ่า
ผมมีมัมนู่นนี่นั่นนะพอดีส่งไปส่งมาเอาอันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ แต่เรียกต่างกันแค่นั้นเอง่
ใช
เออ
แต่ก่อนมันไม่มีแบบ Facebook อะไรอย่างงี้นะ
ครับครับครับ
คือรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็อาศัยแบบโทรศัพท์มันไม่ไม่เห็นรูปนะพี่
อ่า ใช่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 
กว่าจะส่งไปถึงกว่าจะปลูกให้เห็น กว่าจะปลูก
กว่ามันจะโตอ่ะ
ใช่พอโตขึ้นมาอ้าวดอก
อ่า
ฉันมีอยู่แล้ว
เหมือนกันนี่นะอืม
อ่าอะไรเงี้ยสมัยนี้โอ้สบาย
โอ
ถ่ายรู้ปเออฉันมีดอกนี้นะเออฉันไม่มีอะไรเงี้ยก็แลกเปลี่ยนกัน
ครับ แลกเปลี่ยน
มันจะง่าย
อืมแสดงว่าลูกค้าต้นไม้ลูกค้าดอกไม้ของเรามีมาจากทั่วประเทศ
ใช่ครับเพื่อประเทศทั่วประเทศเลย
ครับ อืม
ภาคใต้ก็เคยสั่ง
อืม
แต่ว่าก็จะมีปัญหาเรื่องการขนส่งหน่อยเพราะดอกไม้จะเป็นอ่า
อ๋อ
พืชที่ แบบมันสดนะพี่มันต้องมันต้องทำเวลาในการส่ง
ครับครับ ครับครับ
เต็มที่ห้ามเกินภายในสองวันต้องถึงมือ
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นอุปสรรคหน่อย
เขาจะสวยอย่างนี้อยู่นานไหมฮะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน
ครับตั้งแต่เห็นดอกจนถึงโรยประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้ ครับ หลังจากนี้เราก็ต้องหาวิธีปรับเปลี่ยนแล้วสิ
ครับ ใช่ครับเราคือ ก็รื้อ
หรือเลย
รื้อปลูกใหม่
ครับ
ก็เราก่อนที่ก่อนที่เราจะรื้อเราต้องมีแปลงที่ standby ปลูกไว้รอแล้ว
อ๋อ
เพื่อให้รองรับในการว่าแปลงนี้โรยแปลงถัดไปก็ต้องมี
ครับ
ให้นักท่องเที่ยวมาชมได้ตลอด
ครับ
นั่นแหละ
งั้นเราไปดูแปลงถัดไปดีไหม
ไป
ข้างบนเนี่ยเห็นบอกว่าสวยแล้วก็มีหลากสีหลายเฉด
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ไปดูกันเลยครับ
ใช่ครับไป
แปลงนี้นะครับอยู่ด้านบนนะครับของสวนแบงค์นะครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มาตรงนี้นะขอแนะนำเลยว่าต้องขึ้นมาให้ได้
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าที่จอดรถด้านบนเรามีจำกัด
ครับผม
ถ้ามาเยอะๆจริงๆเราจะมีที่จอดรถเสริมอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
พอที่จอดรถเสริมอยู่ด้านล่างแล้วนักท่องเที่ยวก็จะเดินขึ้นมา
ครับ
ก็จะเห็นแปลงดอกไม้ด้าน
ด้านหน้าก่อน
ด้านหน้าก่อน
อืม
เขาจะไม่รู้
อ่า
ว่าเอ้ยข้างบนยังมีอีกนะเพราะเขาถ่ายถ่ายเสร็จเสร็จปุ๊บเออเขาก็คิดว่า
มีอีก ครับ
ด้านบนก็จะเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็จะกลับเลย
<laughs> ครับผม อ่า
แต่บางท่านที่เขาจอดด้านบนเขาก็จะเห็นอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
ถ้าใครมารอบรอบต่อไปแนะนำให้เดินขึ้นมาข้างบน
ครับผม
จะได้เจอกับเบญจมาศหลากสี
อืม
มีสีสันสดใส
ครับ
หลายตัวหลายหลายหลายสายพันธุ์ครับ
ครับก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่น้องแบงค์บอกว่าถ้าแปลงนั้นโรยแปลงนี้ก็จะเบ่งบาน
ใช่
นะครับก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันไป
ใช่ครับ
ขึ้นมาบนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการทำเกษตรมีสวนนะครับให้น้ำกันอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะด้านหลังนู้นกำลังรดน้ำอยู่
ใช่ครับ
ครับผม เราจะได้เห็นเป็น ภาพไหนต่อไปครับในในในทุ่งในแปลงตรงนี้
นั่นไงครับถัดไป
ข้างหลังนี้นะพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ พร้อมแล้วครับชุดนี้โรยชุดนั้นก็ขึ้น
อ่า ครับผม
ถัดถัดถัดมา
อีกอีกกี่เดือนเจอกัน
โอ้ยอีกประมาณสิบกว่าวันแล้วก็
สิบกว่าวัน
ครับก็เจอแล้วครับเพราะเราก็มันต้อง
โอ้โห
standby
ครับ
เพื่อ ต้องเห็นสีแล้ว
อ่า
ต้องเห็นสีเพื่อจะรองรับตัวนี้แล้วตัวนี้อีกประมาณอีกสิบห้าวันนี้ก็จะเริ่มโรยแล้ว
ครับ อืม อืม ก็จะสลับกันไปครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงถ้ามามามาได้เจอแน่นอน
ได้ดูทั้งปี
ครับ
แม้แต่หน้าร้อนใช่ไหม
แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
คือเราตั้งเป้าไว้ทั้งปี
ครับ
แต่เราก็จะดูว่า นักท่องเที่ยวมาทั้งปีหรือเปล่าผลตอบรับดีหรือเปล่า
อ่า ครับ
ถ้าเกิดว่าช่วงที่ไม่ใช่ซีซั่นของการท่องเที่ยว
ครับผม
เราก็จะทำการตัดขายเพื่อ แบ่งเบาภาระ
อ๋อ แต่ขายไปบ้างก็มี
ใช่ครับตัดขายบ้างแต่ว่ามาต้องเจอแน่นอนครับเจอแน่นอนไม่เจอน้อยก็เจอแบบสวน
อื ม ครับ อลังการ
อลังการครับ
<laughs> นี่นะครับคือคำยืนยันของน้องแบงค์นะครับว่ามาที่สวนแบงค์เบญจมาศไม่ผิดหวัง
ครับ
เอางี้ถามเป็นความรู้สำหรับคนที่เป็นผู้ปลูกดอกไม้มือใหม่ก็แล้วกัน
ครับ
ทำยังไงที่จะทำให้ดอกไม้เราสวยได้ตลอดอย่างนี้ มีวิธีการดูแลยังไงมีคำแนะนำไหมครับ
โอ้ดอกไม้ผมบอกเลยว่า เป็น เป็นตัวที่แบบ ขายความสวย
อ่า
คือดูแลแบบ ดูแลยากมาก
ครับ
คือต้องเอาใจใส่ตั้งแต่ต้นกล้า
ครับ
จนถึงออกดอกเลย
ครับ
คือรดน้ำ
อืม
รดสองรอบ
สองรอบคือ
เช้าเย็นเนี่ยเย็นก็ไม่ใช่ว่าเย็นมากก็ประมาณนี้ประมาณเวลาสักบ่ายสามสี่โมง
เย็น อ่า ครับ ครับผม
อย่างเงี้ยครับสี่โมงเย็น
อ่า
ก็มีการให้ปุ๋ย
อ่า
ให้มากก็ไม่ได้
ครับ
ตายให้น้อยก็ไม่สวยอีก
อ๋อ
ก็ คือต้องดูแลเอาใจใส่
โอ้ต้องละเอียดมากเลยนะเนี่ย
ละเอียดครับละเอียดละเอียดจริงๆถามว่าใครต้องการความรู้เราแนะนำได้ครับแต่ว่าใน
ครับ อือหือ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะที่จะแบบเข้าใจจริงๆต้องต้องประสบการณ์ด้วย
อืมอืมอืม แต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะรู้ความรู้เพิ่มเติมน้องแบงก์ก็ยินดี
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
อ่า นะครับ แสดงว่ามีคนมาขอคำปรึกษาเยอะ
โอ้เยอะเยอะครับเยอะเยอะครับเพราะว่าก็จะมี
อืม
ทีมงานหรือว่าจาก
ครับ
จังหวัดต่างๆหรือว่าหน่วยงานต่างๆเขาก็จะมาดูงานที่สวนเราด้วย
ครับ อืม
ก็เป็นวิทยากรเป็นไกด์นำเที่ยว
ครับ อืม
ได้ครับ
แล้วดอกไม้เขากลัวอะไรเป็นพิเศษ มีมีศัตรูของเขาที่ ต้อง เรียกว่าจับตามองเป็นพิเศษไหมครับ
มีครับ
อะไรบ้าง
ก็จะเป็นพวก โรคโรคโรคและแมลงโรค
โรคต่างๆครับ
แต่ว่าก็จะมีเหมือนพืชทั่วไปแต่ว่าเราจะ
อืมอืมอืม
อาศัยแบบป้องกันก่อน
อ่า
แล้วก็อาศัยแบบทำแปลงให้สะอาด
อือหือ
อย่างเงี้ย
<coughs>
วัชพืช
ครับ คือพยายามที่จะกำจัดวัชพืชออกไป
ใช่ครับไม่ไม่ให้เป็นที่
นะ หญ้าเอยอะไรเอยเอาออกให้หมด
ครับ ใช่ครับไม่ให้เป็นที่หลบซ่อนของแมลง
เขาจะแอบได้ เขาจะแอบได้
ใช่ครับใช่ครับเราก็พยายามทำให้แปลงสะอาดแล้วก็ง่ายต่อการจัดการโรคและแมลง
อืม ครับ นะ ก็จะเห็นแบบนี้โล่งๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ดีที่สุด
คือตอนนี้เนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้ยา เพราะว่าคนนี่แหละ
อืม
นักท่องเที่ยวนี่แหละคือยาชั้นดีเลย
ครับ อ๋อ เหมือนเหมือนกับผลัดเปลี่ยนกันมาดูแล
ใช่ คือเป็นผลดีมากเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมี
อืม ครับ
นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้รับสารเคมี
ครับ
คือนักท่องเที่ยวมาอย่างนี้
ครับเดินดูแบบนี้นะแบบเราเดินเนี่ย
ใช่ครับ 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 ก็คือทำ
เขาเหมือนเป็นการไล่ไปในตัว
ใช่ จริงๆเลยครับผมพูดจริงๆเลย
<laughs> อ๋อเข้าใจละ
ปกติจะมีผีเสื้อมาจับนู่นนี่นั่นคือก็ผีเสื้อก็รู้อยู่แล้วแล้วมันก็จะมาฟักไข่ก็จะมาเป็นหนอน
ครับ อ่าอ่าอ่า
ก็จะมากินพวกต้นไม้
ครับ
อันนี้แทบจะไม่มีเลย
ครับ
ก็มีก็นิดหน่อยก็คนเดินไปเดินมา
อือ
ไล่เลย
อืม
แมลงก็ไม่กล้ากินแล้วตอนนี้กินไม่ได้ ไปกินแปลงอื่นดีกว่าอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่ เป็นผลดีนะครับวินวินทั้งคู่นะครับคนที่มาดูก็ได้ออกกำลังกายเนาะสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์ส่วนดอกไม้ก็อยู่รอดปลอดภัยจากแมลงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่
นะครับอ่ะเอาเป็นว่าที่นี่นะครับเดี๋ยวเราชื่นชมนะครับให้เต็มปอดกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน
ได้ครับได้ครับ
นะครับไปพูดคุยกันต่อข้างล่างครับ
ครับ
อ๋อสวนแบงค์นะคะสวนแบงค์อ่ามีดอกไม้หลายๆสีค่ะแล้วก็ตอนเนี้ยดอกไม้ค่อนข้างบานสวยค่ะแล้วก็ อ่ามีโซนหลายๆโซนให้ถ่ายรูปนะคะไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะแล้วก็มีจัดซุ้มให้ถ่ายรูปมีคาเฟ่นะคะแล้วก็เด็กๆสามารถให้อาหารปลาได้
ดอกไม้สวยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนมานะคะเพราะว่าเราอย่างเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะพี่ทุกคนจะชอบถ่ายรูปแล้วก็เราจะถ่ายรูปแบบถ่ายแล้วมันจะสวยอะค่ะพี่
ก็รู้สึกว่าอืมดอกไม้มีหลากหลายสีอะค่ะแล้วก็ มีการจัดสวนที่เป็นโซนเป็นโซนดีอะค่ะแล้วก็มีร้านกาแฟให้นั่งชิลถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะก็สวยดีชอบตรงที่เขาจัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มให้เราถ่ายรูปมีซุ้มดอกไม้ซุ้มเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเวลาถ่ายออกมามันก็แสงมันก็ได้ด้วยจ้ะ
เรามายืนชมความสวยงามนะครับในดงของคัตเตอร์ขาว
ใช่ครับ
นี่นะฮะหลังจากที่ไปดูแปลงโน้นแปลงนี้นะครับแดดร่มลมตกทั้งเที่ยวก็มากันเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ครับ
อืมก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมครับ
ครับทุกวันก็จะ
อืม
หนักหน่อยเยอะหน่อยในช่วงที่วันหยุดแล้วก็เสาร์อาทิตย์ครับหยุดยาวอะไรอย่างงี้
อ่า ครับ
เทศกาล
อ่าปีใหม่ที่ผ่านมานี่คงรับแขกกัน
โอ้แน่นเลยครับ
<laughs> ครับผมบรรยากาศดีๆแบบนี้อย่างที่เห็นครับเรามีดอกไม้หลายหลายพันมาก
ใช่ครับ
นะฮะมาที่นี่จะได้เจออะไรบ้างครับน้องแบงค์ย้ำอีกทีหนึ่ง
ก็จะมีทุ่งคัตเตอร์
คัตเตอร์แบบนี้
คอสมอส
คอสมอสอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ครับ
ครับ
มาการเรต
อืม
เบญจมาศ
ครับ
แล้วก็ทานตะวันก็จะมีพวก ดาวเรืองบ้างแล้วก็พวกอ่าสร้อยไก่บ้าง
อ่า ครับ
ก็จะมีแบบหมุนเวียนแล้วแต่ช่วงฤดู
อืม
แล้วแต่ไอ ช่วงระยะเวลาที่
ครับ
สับเปลี่ยนพืช
ครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะรู้ว่าในช่วงนี้สวนแบงค์เนี่ยมีอะไร
ครับ
ดูในเพจก็ได้
ใช่ครับ
นะครับก่อนที่จะมาเห็นตัวจริงเนี่ยนะครับเข้าไปที่เพจไหนครับ
เพจสวนแบงค์เบญจมาศ
สวนแบงค์เบญจมาศ search ได้เลย
search เลยครับสวนแบงค์เบญจมาศจะขึ้นเลยครับ
ครับผม อ่าน้องแบงค์ก็จะอัพรูปอยู่ตลอด
ใช่ครับ
นี่นะครับก็จะมีเนี่ยฮะบรรยากาศแบบนี้นะครับ เดินแล้วมีความสุขมากนะฮะมาเป็นครอบครัวก็ได้
ใช่ครับ
มาแบบคู่รักก็ดี
ใช่ครับ
นะครับ ชื่นชอบแล้วก็ถือว่าน่าจะได้ความประทับใจกลับไปบ้านนะครับ ฝากหน่อยครับสำหรับคนที่จะมาที่นี่เดินทางอ่านะฮะด้วยวิธีไหนจะง่ายสุด
เดินทาง
ครับ
คือเข้า Google Map เลยครับง่ายเลย
อ่า
จะไม่ต้องถามทางนู่นนี่นั่นให้ยุ่งยาก
<laughs> ครับผม
เข้า Google Map
สมัยนี้ดีจริงๆครับ
ครับ search เลยครับ สวนแบงค์เบญจมาศ
ครับ
Flower
อืม
Cafe
อ่า ก็จะพามาเลย จี พีเอส
ครับ
พามาปุ๊บเลยอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีใครๆก็รู้จัก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะมาที่นี่นะครับแล้วสำหรับค่าใช้จ่ายในการเข้าชมเป็นยังไงครับ
ก็จะมี เด็กและคน สูงวัยเราไม่เราไม่คิดเราจะคิดแค่
ครับผม มาเป็นผู้ใหญ่
พวก ผู้ใหญ่ครับวัยผู้ใหญ่สี่สิบบาท
อ่า สี่สิบบาท
มีส่วนลดเครื่องดื่มนะครับมีส่วนลดเครื่องดื่มสิบบาท
ยังไง ยังไงครับครับ
เป็นคูปอง
อ๋อ
ส่วนลดเครื่องดื่มสิบบาท
ครับ ก็เอามาแลกซื้อได้
ใช่ครับเราแรกซื้อใช่ครับใช่ครับ
ที่ร้านคาเฟ่ของเรา อืม
ค่ะเดินชมดอกไม้เหนื่อยๆหรือว่าร้อนหรือว่า อยากนั่งตากแอร์เย็นๆเรามีคาเฟ่ไว้บริการ
ครับ โอ้โห
กาแฟ
โอ้โห นี่อะไรจะดีขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับมาที่สวนแบงค์เบญจมาศนะครับ มาเจอกับน้องแบงค์น้องแบงค์นี่ดูแลอยู่ทุกวันเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ามาขอคำแนะนำได้ต่างๆในเรื่องของการปลูกดอกไม้หรือว่าแม้แต่การจะมาติดต่อขอซื้อ
ใช่ครับ
ก็ได้นะ
ได้ครับ
ที่นี่นะครับ สุดท้ายนี้อยากจะให้น้องแบงค์ฝากหน่อยครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะเดินทางมาหรือว่าอยากจะมีความรู้เรื่องดอกไม้อะไรเพิ่มเติมนะครับ ฝากหน่อยครับ
ก็ฝากนะครับฝากเพจไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาเราอัปเดตหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรใหม่ๆในสวนหรือว่า
ครับผม ครับ
เราก็จะแบบ อัปเดตอยู่ตลอด
แจ้งข่าวสารทางนี้
ใช่ครับอยากให้ติดตาม
อ๋อ ครับ
อะไรใหม่ๆแล้วลงไปเรื่อยๆครับ
ครับ
หรือว่ามีมีเทคโนโลยีใหม่ๆในสวนที่ว่าเรามาทำในการปลูกการดัดแปลงสวนอย่างเงี้ยแล้วก็จะลงให้ชมกัน
อ่าอ่า ครับ
ตลอด
อืม
ฝากไว้ด้วยนะครับสวนแบงค์เบญจมาศฟลาเวอร์คาเฟ่ครับ
ครับ น้องแบงค์นี่ก็ถือว่าเป็น smart farmer อีกคนหนึ่งนะ
ครับ
มีการเอาระบบไฟเอาระบบน้ำนะครับมาใช้ที่นี่ได้อย่างน่าทึ่งทีเดียวมาเรียนรู้ได้ที่นี่เลยนะครับ อยากให้มากันจริงๆแล้วก็อย่าลืมติดตามเมืองไทยดีๆของเราด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องแบงค์มาก
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
หมดเวลาแล้วครับครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับลองสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ไปเราดูดอกไม้กันต่อดีกว่าน้องแบงค์ โอ้โห